มันมีฟังก์ชันเดียวใช่ไหมปกติถ้ามี2ฟังก์ชันอาจารย์ก็บอกว่าให้หาความสัมพันธ์มันระหว่าง r ด้วยกันใช่ไหม แต่ในข้อนี้คือมันมีฟังก์ชันเดียว แต่เราก็เห็นแล้วว่ามันหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยมันหมุนแบบเนี้ย มันจะหมุนแบบนี้นะ มันจะหมุนมาแบบนี้ปึ๊บลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปนี่ กราฟ ของเชิงขั้วมันจะไม่มีแบบหักมุมนะยกเว้นกราฟรูปหัวใจ ที่มันจะหักแบบ ปึ๊บแล้วก็วนเข้าอย่างนี้เนาะอันนี้จะไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆโอเคเราก็ให้ r มาเท่ากับ0เราก็จะได้0เท่ากับ sin 3 เทตา ถามทีนี้ก็ดังนั้น3เทตาก่อน3เทตาได้อะไร sin อะไรได้0กลม1หน่วย sin ที่มันเป็น0คือจุดนี้กับจุดนี้ถูกไหม คือ0กับพาย0กับพายเพราะฉะนั้น ส่งผลให้ เทตาเดียวคือ0กับ พายส่วน3ก็ได้แล้วเนี่ยหมายความว่าเนี่ยเห็นไหมจุดตัดแรกเห็นไหมไซน์เริ่มตั้งแต่0ถึงพายส่วน3นี่คือเส้นพายส่วน3ประมาณนี้ นี่พายส่วน3อันนี้คือ0เราหมุนจากนี่ถึงนี่ได้จุดตัดแล้วจุดหนึ่ง หมุนอีกก็ได้อีกเพราะฉะนั้นเราก็ได้เหมือนได้ขอบเขตการ integrate ไปด้วยโดยปริยายใช่ไหม เพราะว่า เราหมุนจาก0ถึงพายมันครอบคลุม มันครอบคลุมแฉกนี้แล้ว เนาะเพราะฉะนั้นแฉกนี้3แฉกนี้มันเท่ากัน มันเท่ากัน ทีนี้บังเอิญว่าบังเอิญนะนี่คือความบังเอิญบังเอิญว่าปริมาตรข้างบนระนาบข้างบนน่ะ z โจทย์ไม่ได้กำหนดมา ถ้าไม่กำหนดมาข้อตกลงคือให้มันกลายเป็น1ให้มันกลายเป็น1นะพอมันกลายเป็น1หมายความว่าไอเนี้ย ข้างบนเนี้ยเป็นค่าคงที่ ระนาบมันจะเป็น เรียบๆขนานกับแกน x แกน y ขนานกับระนาบ x y ขนานระนาบ x y เนาะ พอมันอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าเราจะตัดช่วงไหนก็ตามข้างบนมันก็เรียบเท่ากันเพราะฉะนั้นเราใช้3คูณเลยได้เลยตามสูตร ยังไงดี ตั้ง integrate เลยดีไหมหรือยังไง ตั้ง integrate เลยแต่จะได้บริเวณ r ก็ได้ อาจารย์เขียน r แค่ตัวเดียวเนาะอาจารย์เขียน r แค่ตัวเดียวแล้วกัน สมมุติว่าเอานี้เนาะ จะได้บริเวณ r บริเวณ r คือ r เท่ากับ r หรือ d ก็ไม่รู้นะสังเกตนะอาจารย์เปลี่ยนตัวแปรไปเรื่อยนะ เอา d ก็ได้เอา d ก็ได้จะได้ อันเดียวกัน d r theta เอาแค่จุดเดียวนะเอาแค่จุดเดียวเอาแค่โซนเดียว ก็คือ r นี่เดี๋ยวค่อยมาดู r เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะเอาเว้นไว้ก่อนเอา theta ก่อน theta ตั้งแต่0ถึง พายส่วน3เอาแค่โซนนี้ก่อน เดี๋ยวเวลาตั้ง integrate เราค่อยคูณ3ตั้งแต่แรกเลย ได้หมดนะได้หมดนะ เมื่อวานอาจารย์เขียน r เป็นบริเวณทั้งหมดไปก่อนไง ก็เลยมาใส่คูณ2ในตรงนั้นเนาะแต่คูณ2ผิด ไอ้นี่ไอ้ตรงเนี้ย r ของเรา เส้นนี้คือ r เท่ากับ sin 3 เทตาใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องไล่จากน้อยไปหามาก เพราะฉะนั้นจุดเนี้ย มันไม่มีเส้นอื่นแล้ว เพราะฉะนั้น r ก็คือเริ่มตั้งแต่0 0ถึงเส้นนี้ เส้นนี้ก็คือ r ไอ้ sin 3 เทตา นำมาเขียนทีนี้ r ตั้งแต่0 0ถึง sin 3 เทตา ดังนั้นเราได้มาแล้วทีนี้ ดังนั้นเราถามหาอะไร ปริมาตร v คือคูณ3 integrate ภายใต้บริเวณ d เนาะ บริเวณ d ของใคร ของ 1 ใช่ไหมที่โจทย์ไม่กำหนดก็ dA เพราะฉะนั้นมันคือ3 integrate 2ชั้นของ 1 แล้วก็ r dr d theta อย่าลืมคูณ r เข้าไปด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 0 ถึง sin 3 เทตาอันนี้คือ 0 ถึง พายส่วน2แทนค่าเข้าไป จากนั้นก็เริ่ม integrate ได้เลย พายส่วน3ก็ทีพายส่วน3พายส่วน3อันนี้ integrate r เนาะ r กำลัง2ส่วน2 r ตั้งแต่ 0 ถึง sin 3 เทตา แล้วก็ d เทตา แทนค่าขอบเขตบนลบขอบเขตล่าง 0 ถึงพายส่วน3ได้อะไรเนี่ย ได้ sin ใช่ไหม sin กำลัง2ของ3เทตา ส่วน2ที่จริงส่วน2อาจารย์เอาออกมาไว้นี่เลยนะ ออกมานี่เลยดีกว่า ลบกับ0ถูกไหม ปิดไว้เลยลบกับ0เนาะ ลบกับ0ทีนี้ integrate ต่อ integrate ต่อก็ใช้สูตรเดิมมันเป็น r กำลัง2ใช่ไหม r กำลัง2ของมุม3เทตาแล้วก็มองเทตาตัวนี้เป็น x ก็ได้ใช่ไหมที่จะเข้าไปในสูตร แล้วก็ลดทอนกำลังตรงนี้ลงมาเพื่อจะ integrate ให้ได้0ถึงพายส่วน3มันจะเป็นไซน์มันจะต้องเป็นลบเนาะ1ลบ cos ของมุม2เท่าของตัวนี้2เท่าตรงนี้คืออะไร 6เนาะเอา2มาคูณตัวนี้เนาะได้6เทต้า แล้วก็ส่วนด้วย อะไร ส่วน2ส่วนอะไร ส่วน2 0บอกส่วน2ไงใช่ไหม ส่วน2มันเปลี่ยนแค่มุมเนาะ d เทต้า จากนั้นก็ ไม่อยากทำอะไรมากดึง1ส่วน2ออกไปไปคูณจะให้กลับข้างหน้าดึงออกไปก่อน เป็น3ส่วน4 3ส่วน4พายส่วน3 1ลบ cos 6เทต้า d เทต้าน่าจะ integrate ได้แล้ว3ส่วน4 integrate 1นะค่าคงที่เนาะเพิ่มเทต้าเข้ามาตัวหนึ่ง ลบกับ integrate cos u ได้ไหม integrate cos ล่ะ ได้ลบไซน์ใช่ไหมลบลบกลายเป็นบวก ไซน์ u แล้วก็อย่าลืมส่วนด้วย diff u นะเทียบกับเทต้าก็คือ diff 6เทต้าได้6เทต้าตั้งแต่0ถึงพายส่วน3
ก่อนได้
อะไรนะ
เอ
ได้ลบหรือบวกนะ diff อะไรได้ cos
ดิวซา
diff ไซน์ได้ cos ไม่มีลบเนาะไม่มีลบ แก้เป็นลบเป็นลบ โอเคถูกต้องน่าจะถูกแล้ว แทนค่าขอบเขตบนลบขอบเขตล่าง ปึ๊บ ขอบเขตบนเป็นพายส่วน3ลบกับไซน์6คูณกับพายส่วน3ตัดทอนกันเหลือ2พาย มีแววเป็น0เนาะมีแววเป็น0ลบกับขอบเขตล่างอันนี้คือ0ลบกับไซน์0อันนี้ก็มีแววเป็น0เหมือนกัน ใส่วงเล็บไปก่อน ไซน์2พายก็คือไซน์0ใช่ไหมหมุนไป1รอบ ปึ๊บไป1รอบเป็น0อันนี้ก็ไซน์0ก็ได้0นะปรากฏว่าไอเนี้ย ข้างหลังเป็น0หมดเลย เนาะขอบเขตหลัง ขอบเขตล่างเนาะตัวหลังเป็น0ขอบเขตบนก็เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวพายส่วน3เพราะฉะนั้นเอาไปคูณ3สรุปสุดท้ายเหลือ พายส่วน4พายส่วน4ลูกบาศก์เมตร ข้อนี้เนาะข้อนี้มันเป็นข้อยกเว้นที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราจะไป